สวัสดีค่ะ มีหลายคนเลยนะคะที่ถามครูหญิงมานะคะ ว่ากินอะไรถึงดูดีหุ่นดีผอมเพรียวนะคะ ก็นี่เลยค่ะ รวมมิตรค่ะ นี่ค่ะ ชีสพาย รสทุเรียน อื้อหือ หอมมากค่ะ อดใจไม่อยู่ อื้อหือ หวานน้อยอร่อยเลิศมากนะคะ อันนี้น้องเขาเอามาฝาก ให้ลองชิมนะคะ อื้อหือ หวานหอมกลมกล่อม ใครที่ชื่นชอบทุเรียนนะคะ อื้อหือ จะมีเฉพาะช่วงหน้านี้เท่านั้นนะคะ ที่ร้านวรานะคะ วราเค้กนะคะ เป็นเพื่อนกัน แล้วก็อันนี้นะคะเป็นชาเขียว อ่า ชีสพายชาเขียว อืม หอมชาเขียวเข้มข้นมากค่ะ อืม อร่อย ชาเขียวเข้มข้นมาก อืม ชาเขียวมัทฉะ หอมชาเขียว สำหรับใครที่ชื่นชอบชาเขียวก็ ไปดูได้ที่เพจวราเค้กนะคะ ที่ร้านหญิงคาเฟ่ไม่ได้ทำจำหน่ายนะคะ ร้านหญิงคาเฟ่ทำแต่เจอรี่ชีสเค้กนะคะ อร่อยมาก อืม ทานค่ะ อืม อ๋อ อืม สรุปว่าที่ทานไปเมื่อกี้เนี้ย ไม่ได้ทำให้ผอมนะคะ ทานพอหอมปากหอมคอนะคะ แต่ที่ทำให้ ให้น้ำหนักลดที่ทำให้ผอมที่เรากระชับสัดส่วนได้เนี่ยก็คือตัวนี้นะคะ กาแฟ เอส เอ็ม สมส่วนนะคะ มีทั้งชานมโกโก้แล้วก็กาแฟนะคะ แล้วแต่ใครก็ที่ชื่นชอบอะไรก็แล้วแต่ ไม่ว่าจะเป็นกาแฟชานมโกโก้คุณทานได้หมดเลยนะคะ เอส เอ็ม สมส่วน ช่วงแรกๆนะคะ ก็ทานหลังอาหารเช้ากลางวันนะคะ คือพอน้ำหนักเราเริ่มลดแล้วเนี่ย เราก็ทานแค่ช่วงเช้าหรือกลางวันก็ได้แล้วแต่เรานะคะ เอส เอ็ม สมส่วนนะคะ แล้วก็ออกกำลังกายนะคะ วันละครึ่งชั่วโมงนะคะ เพื่อให้สัดส่วนเรากระชับ เฟิร์มมากขึ้นนะคะ นี่ มา ตอนนี้ครูหญิงน้ำหนัก สี่สิบแปด แล้วนะคะ จาก ห้าสิบห้า นะคะ ลดเหลือ สี่สิบแปด แล้ว เป็นไง